นะชาวลัคนาราศีธนูผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ สิ่งที่บีบี้เห็นในไพ่ของคุณเวลานี้นะคะ บอกอย่างนี้ค่ะ ในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ มีเกณฑ์ ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวที่ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยในระยะนี้นะคะ ถ้าทำอะไรตัดสินใจอะไร การตัดสินใจนั้นของคุณเนี่ยนะ มันจะนำมาซึ่งความอึดอัดใจในภายหลัง ความไม่สบายใจในภายหลัง ยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันง่ายๆนิดนึงนะคะ อย่างเช่นนะคะ คุณอาจจะทำงานอยู่ที่หนึ่งนะคะ ก่อนหน้านี้นะ สถานการณ์จากไพ่ที่บีบี้เห็นเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเพิ่งเกิดปุบปับนะ ต้องบอกก่อน เออ มันอาจจะมีการเกิดมาสักระยะหนึ่งแล้ว เดือนหนึ่งแล้ว เหตุการณ์ที่ว่าเนี่ยนะคะ แล้วมันเพิ่งมาออกผลตอนนี้นะคะ หมายความว่าอะไร อย่างที่บีบี้ยกตัวอย่างไปก็คือ เช่น เมื่อเดือนก่อนหน้านี้คุณทำงานบริษัท A สมมุตินะ แล้วคุณก็ตัดสินใจอยู่ๆแบบมีคนมาเสนองานหรือใดๆก็แล้วแต่เถอะ หรือว่าคุณไปบังเอิญเห็นเองว่ามีที่นี่รับสมัคร แล้วคุณก็ตัดสินใจว่าเอองั้นเปลี่ยนแล้วกันลองเปลี่ยนงานดูนะคะ ก็ดูจากสวัสดิการดูจากเงินเดือน ดูจากใดๆอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างในบริษัทใหม่เนี่ยเหมือนจะเหนือกว่าบริษัทแรกใช่ไหมอารมณ์อย่างนี้นะ ทีนี้คุณก็เข้ามาทำพอเข้ามาทำเนี่ย ตอนเข้ามาแรกๆก็ยังไม่เห็นอะไร ผ่านไปสักระยะหนึ่งเดือนสองเดือน คุณเริ่มสังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะคะแล้วคุณก็เกิดมันก็เกิดความรู้สึกกับตัวเองอะว่า เอ้ย ไอการตัดสินใจครั้งนั้นของเราอะมันตัดสินใจถูกแล้วใช่ไหม ทำไมมันถึงกลายเป็นว่าเรามีความรู้สึกเหมือนเราอึดอัดเราไม่สบายใจ สถานการณ์อย่างที่บีบี้ได้อธิบายคุณผู้ฟังไปเนี่ยนะคะมันจะคล้ายคลึงกันในทุกมิติเลย ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการงานอย่างที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้หรือบางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้เปลี่ยนงานนะแล้วมันจะออกเป็นยังไงได้บ้างอะบีบี้ มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะคะเช่น อาจจะมีโปรเจกต์อะไรเกิดขึ้นในที่ทำงานของคุณนะคะหรือว่ามีงานอะไรใหม่ๆที่เข้ามาแล้วมันเกิดเกิดเขาเรียกอะไรนะ ล่อตาล่อใจคุณอะเหมือนเหมือนคุณมีความรู้สึกว่าเอ้ยถ้าคุณได้ทำงานนี้นะคุณจะ success ไปอีกระดับหนึ่งคุณจะสำเร็จไปอีกระดับหนึ่งคุณเลยมีความรู้สึกว่า พอมีคนมาหาคนทำงานชิ้นนั้นหรือทำสิ่งนั้นเนี่ย คุณก็เลยเหมือนเขาเรียกอะไรนะยกมือ เหมือนประมาณว่ารับอาสาเองขันอาสาเองไม่เป็นไรเดี๋ยวทำเองอ่าประมาณนี้นะคะตอนแรกๆสถานการณ์ก็เหมือนจะโอเคถูกไหมคะคือคุณคิดว่าเออทำเองก็ งานดีถ้าเกิดทำงานชิ้นนี้ได้พิสูจน์ผลงานชิ้นนี้ได้ก็จะเป็นที่ยอมรับของใครหลายๆคนเป็นที่ยอมรับของเพื่อนร่วมงานหรือเป็นที่สนอกสนใจของทางเจ้านายเราขึ้นมาสมมุติอย่างเงี้ยนะคะแล้วคุณก็ตัดสินใจขันอาสาตัวเองไปทำแต่พอไปทำแล้วค่ะคุณอาจจะพบมาพบว่า เอ้ย นี่มันอะไรเนี่ยมันมากกว่าที่คุณคิดไว้นะมันเยอะกว่าที่คุณคิดไว้นะมันสร้างความกดดันให้กับคุณมันสร้างความปวดหัวให้กับคุณเนี่ยค่ะคือลักษณะจากหน้าไพ่ในสิ่งที่บีบี้เห็นนะคะบีบี้ก็สะท้อนออกมาเป็นคำพูดคำพยากรณ์ให้คุณนะคะในแง่ของการงานเนาะในแง่ของการเงินมีอะไร คุณอาจจะนะคะชาวลัคนาราศีธนูอาจจะไปสะดุดตาสะดุดใจของสวยของงามของหรูของแพงนะคะคืออาจจะเป็นของที่คุณรู้สึกว่า ถ้าได้มาอยู่กับคุณนะมันจะทำให้เขาเรียกอะไรนะคุณดูแบบคุณดูเป๊ะปังมากขึ้นอ่ะคุณดูแบบคนรู้สึกหูคุณมีของชิ้นนี้ด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะด้วยความรู้สึกแบบเนี้ย คุณก็เลยตัดสินใจเอามา ยกตัวอย่างนะ บ้านใหม่ คอนโดใหม่สมมุตินะบ้านใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิมคอนโดใหม่ที่หรูกว่าเดิมรถใหม่ที่แพงกว่าเดิมอ่ะยกตัวอย่างเลยโทรศัพท์ใหม่ที่อลังกว่าเดิมอ่ะอย่างเงี้ยนะคะใดๆก็แล้วแต่ที่มันเหมือนกับ มันเป็นของของที่จับต้องแล้วมีค่ามีราคาค่อนข้างสูงอ่ะเออแล้วเหมือนกับว่า คุณตัดสินใจมาว่าคุณจะเอาสิ่งนี้ซื้อหาสิ่งนี้มาไว้กับตัวเองปรากฏว่าพอตอนแรกที่ตัดสินใจซื้ออะค่ะมันก็ได้รับความรู้สึกดีแหละนะคือมันมันโอเคแต่พอถือครองมาสักระยะหนึ่งเดือนนึงหรือเข้าไปอยู่แล้วหรือว่ามีอยู่ในมีอยู่ในครอบครองแล้วเดือนสองเดือนเงี้ยคุณเริ่มสังเกตหรือจับสังเกตได้แบบว่ามีปัญหาอื่นอันอันตามมาแล้วสร้างความปวดหัวให้กับคุณเช่นค่าใช้จ่ายพุ่งทะยานสูงขึ้นคุมคอสไม่ค่อยอยู่อ่ะอย่างเงี้ยนะคะยกตัวอย่างนะอย่างหนึ่งในแง่ของการเงินนะคะให้ก็ถ้าเกิดใครที่ เห็นแนวโน้มตัวเองว่าเอ้ยในสิ่งที่บีบี้กำลังบอกคุณอยู่เนี่ยมันมีความ เทียบเคียงหรือคล้ายคลึงกันกับสถานการณ์ที่คุณกำลังจะตัดสินใจอยู่ในเวลานี้ลองทบทวนดูนะคะว่าจะเอายังไงนะเพราะว่ามันบอกเลยว่ามันไม่ใช่เป็นของถูกอะในสิ่งที่คุณตัดสินใจว่าจะใช้การเงินไปมันเป็นเรื่องของของแพงอะเป็นของหรูของหราของแพงอะไรเงี้ยนะคะ อีกอย่างหนึ่งในแง่ของความสัมพันธ์ค่ะการที่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาแล้วตกเป็นของลัคนาราศีธนูเนี่ยนะคะ มันบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ในลักษณะแบบนี้ค่ะคุณเจอคนหล่อคุณเจอคนสวยรูปลักษณ์ดี เอ่อแบ็คเอ่อโปรไฟล์ดีการศึกษาเลิศการเงินเป๊ะใดๆก็แล้วแต่การงานตำแหน่งหน้าที่การงานคือมัน perfect ในความรู้สึกของคุณอะแล้วคุณมีความรู้สึกว่า คนเนี้ย คือคนที่คุณอยากจะเข้าเข้าไปทำความรู้จักหรือเข้าหาด้วย หรืออาจจะแบบเขามาแล้วเหล่ๆคุณคุณมีความรู้สึกว่าในบรรดาหลายๆคนที่ผ่านมาไม่โดนตาโดนใจเท่าคนนี้เลยตัดสินใจจะคบกับคนคนนี้นะคะพอคบไปคบไป สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะคะ feel feeling ของคุณเนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่ว่า ภายนอกทุกอย่างดูดีหมดเลยแต่พอเข้ามาอยู่คุณเจอความกดดันคุณเจอลักษณะคือเขาไม่ยอมให้คุณไปไหนเขาหวงคุณเขาไม่ค่อยให้อิสรภาพคุณ เขามีความรู้สึกว่าต้องรู้การเคลื่อนไหวของคุณตลอดเวลาหรือพยายามจำกัด การไปไหนมาไหนของคุณน่ะนึกออกไหมเหมือนแทนที่คุณเคยมีอิสระจะไปนู่นมานี่ได้มันเหมือนกับว่าเขามีความรู้สึกว่าเขาหวงคุณน่ะเขาไม่อยากให้คุณไปไหนไกลจากเขาไม่อยากให้ไปไหนนอกเหนือจากที่เขามองเห็นนอกจากสายตาเขาตรงเนี้ยนะคะให้ระวังอะไรแบบเนี้ยมันจะเกิดขึ้นกับคุณถ้าใครที่บอกว่า เออไม่โสดแล้วมีครอบครัวในระยะนี้นั่นหมายความว่าก็อาจจะเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคนในครอบครัวเนี่ยค่ะแฟนคุณหรือว่า สามีภรรยาของคุณเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาหวงหวงคุณเป็นพิเศษไม่อยากให้คุณไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากให้อยู่แต่ในบ้านบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะอาจจะเจอทำนองอย่างเงี้ยค่ะโอกาสมันมีโอกาสในเดือนพฤษภาคมนี้คุณมีโอกาสค่อนข้างสูงถ้าเทียบกับราศีอื่นๆนะคุณมีโอกาสค่อนข้างสูงที่จะเจอภาวะอะไรแบบนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเรื่องของสุขภาพค่ะเดือนนี้คงหนีไม่พ้นนะคะภาวะ ปวดหลังไมเกรนความเครียดนะคะให้ระมัดระวังในจุดเหล่านี้นิดนึงนะคะปวดหลังนี่ก็คือตั้งแต่บ่าลงไปจนกระทั่งถึงแนวกระดูกสันหลังเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องของภาวะไมเกรนปวดหัวความดันอะไรพวกนี้นะคะเป็นเรื่องที่ ไม่อยากให้ เอ่อเขาเรียกนะละเลยนะคะถ้ามีอาการอะไรยังไงก็หมั่นดูแลสุขภาพตัวเองนิดนึงก็แล้วกันโอเคขออนุญาตนะคะส่งกำลังใจให้นะชาวลัคนาราศีธนูค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดือนหน้าค่อยมาว่ากันอีกทีว่า มิติของไพ่จะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนนะคะแต่ว่าเดือนนี้ขออนุญาตจบคำพยากรณ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ